รายการคุณภาพสูงและข้อมูลที่จริงใจ เพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้สึกคุ้มค่าในทุกวินาที และนี่คือสิ่งที่ NBT อยากมอบให้กับทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะ คืนวันหยุดสุดสัปดาห์ชวนคุณผู้ชมมาฟังเพลงให้เย็นใจกับรายการเพลินใจ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz และ AM 891 kHz ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 22:30 น.ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ